สำหรับท่านที่กำลังเจอปัญหานะครับ ก็คือพัดลมมันหมุน หมุนไม่แรงนะฮะ หมุนไม่แรง ก็คือเวลาเกียร์สามเนี่ยหมุนแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยนะครับ ปัญหาของมันก็อยู่ที่ ตรงนี้นะครับ ก็คือตัว ไอ ซี ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ ค่อยหมุนก่อน นะครับ นี่ ตัวนี้ เราต้องหมุนออก ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมตัดไว้แล้วนะ ตัดออกมาแล้ว เนี่ย อันนี้ตัวเก่านะครับ นี่ตัวเก่า เนี่ย ปัญหาของมันก็คือตัวนี้ที่ มันทำให้พัดลมหมุน หมุนไม่แรงนะ จะเป็นเกียร์สาม หรือจะเป็นเกียร์หนึ่งก็แล้วแต่นะ มันไม่แรง ตอนนี้ผมก็ไปซื้อมาที่ ร้านค้านะ เขาขายอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ที่ผมซื้อมานะครับ เบอร์อะไรก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็มาประกอบ มาประกอบนะครับ โดยการใส่น็อตเข้าไป ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็เอาไขควงมา ซึ่งวันนี้ปัญหาเรื่องของตก ปัญหาเรื่องของสายตานะครับ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็คนถ่ายก็ไม่มีด้วย คนถ่ายไม่มีก็เลยต้องถ่ายเอง ทำเอง ของที่มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็ ยากหน่อย นะครับ เราหมุนเข้าไป หมุนเก็บไว้ หมุนให้แน่นนะ ให้แน่นเหมือนเดิม ให้แน่นเหมือนเดิม พอหมุนแน่นเสร็จปุ๊บเราก็ดู โอ้ยมันทับสาย มันทับสายเนาะ ดึงสายออกก่อน หมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่น อ่าพอแน่นเสร็จปุ๊บเราก็ทำการต่อสาย ต่อสาย สายนี้เป็นสายนี้ ต่อ การต่อสาย ต่อสาย แล้วก็เอา สายนี้ หมุนออกนะครับหมุนออก หมุนออก หมุนตัวนี้ออก เก็บไว้ แล้วก็ เอามาต่อกับสายนี้ นะต่อกับสายนี้นะครับต่อกับนี้ทิ้งไป ต่อกับสายนี้ หมุน หมุนไปนะครับ หมุนเสร็จ แล้วก็ทำการเอา เอาตัวนี้ ตัวนี้มาใส่คืน ใส่คืนโดยการยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปแล้วก็หมุนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หมุน หมุน เข้าเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็รู้สึกว่าแน่นแล้วใช่ไหม ต่อไปหาอีกตัวหนึ่งไว้ไหนเนาะ ตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ย หายไปจ่อย ดีเจไส้ไว้ใส่เนาะบัดนี้เนาะ ไว้ใส่เนาะ หลังจากที่เราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ สองเส้นนี้ ต่อเข้ากันเรียบร้อย เรามาลองดูนะครับว่า พัดลมของเรามันจะเป็น เหมือนกับที่เราคิดไว้